สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับทั้งช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางนะครับเนาะ ของลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาของเฮากับ พี่น้อง ลดนะครับ ลดทุกสำนักเลยพี่น้อง นะครับแนวทางก็ออกตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นะครับเอาแต่ จังได้ล่ะ เอาเลข6โต ของงวดที่แล้วมาออกพี่น้อง เขาก็หาวิธีคือกันพี่น้อง นะครับหาวิธีหนีสูตรหนีตำราคือกัน นะครับ แต่ทั้งช่องพ่อใจดีพวกอาจารย์กะบ่ได้นิ่งนอนใจหาวิธี มาสู่ นะครับ บ่พลาดหรอกพี่น้องนะครับ กะพยายามหนีสูตรไปเรื่อยๆเขากะหนีบ่ได้โดน นะครับจังใดก็เข้ารูปเข้าร่างเข้าร้อยคือเก่าพี่น้อง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ได้พี่น้องเด้อนะครับค่อยๆเบิ่งค่อยๆแย่งค่อยๆพิจารณากัน นะครับ วันที่23พี่น้อง ลาวพัฒนาก็ออกอีกเป็นครั้งหนึ่ง นะครับจันทร์พุธศุกร์พี่น้อง เดี๋ยวพ่อใจดีสิเอาสูตร นี่ละสูตรเก่านี่ละบ่ต้องหนีหรอกบ่ต้องหนีสูตรหรอกพี่น้องนะครับ ให้เขาหนีเฮานำ ให้เขาหนีเฮาตาม นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนวันที่23ไปกันต่อก็กันไหมพี่น้องวันที่23วันที่23เด้อ กรกฎาคม25นะครับ68นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดี สู่พี่น้องสู่อย่าท้ออย่าถอย นะครับ วิ่งบนล่าง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่าง3เม็ดเดียวพี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง3เด้อ พี่น้อง วิ่งบนล่าง3พี่น้อง พิจารณาเบิ่งกันพี่น้องนะครับ มาเบิ่งชุด2ตัวนะครับชุด2ตัว ชุด2ตัว นะครับ ชุด2ตัวพี่น้องบ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้องนะครับเนาะชุด3ตัวไว้ทีหลังพี่น้อง เอาชุด2ตัวไว้ก่อนนะครับชุด2ตัวเด้อ เดี๋ยว3ตัวเบิ่งหลักลอยเฮ็ดหลักลอยมาก่อนพี่น้อง หาสูตรหลักลอยดีๆมาประกบให้พี่น้องซะก่อน นะครับ ชุด2ตัวพี่น้องนะครับบ่หลายคู่บ่หลายหางเลยพี่น้องเด้อ นะครับไม่เยอะไม่เยอะพี่น้องไม่เยอะ นะครับชุด2ตัวคือ3 5พี่น้อง นะครับบ่ได้คู่บ่ได้หางพี่น้องบ่ต้องไปพะวงว่ามันสิหลายพี่น้องไม่ต้องพะวงมีสักแค่3คู่เท่านั้นพี่น้อง นะครับ3 7พี่น้อง นะครับ วิ่ง3เน้น3พี่น้อง เฮ็ดจังไดกะ3นะครับ สุดท้ายและท้ายสุดพี่น้อง3หยังพี่น้องเฮาสิไปติดตามกัน นะครับ3 8มี3คู่3หางเท่านั้นพี่น้อง ที่จะให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ดังๆอาจารย์เก่งๆนะครับว่าเพิ่น ได้มาตัวใด เด่นตัวใด นะครับ พี่น้องสิถึกตาถึกใจพี่น้องบ่นะครับกันถึกตาถึกใจกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้อง วันที่23พี่น้อง กรกฎาคม2568เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องวิ่งบนล่าง3เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ3เม็ดเดียวนามานารุ่นนาลองที่สุดเลยสำหรับลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่23พี่น้อง นะครับ ชุด2ตัวพี่น้องชุด2ตัวนะครับ จับคู่ให้พี่น้อง35 37 38พี่น้อง เน้นจักหน่อยนี่ได้พี่น้องเด้อ เขาหนีสุดเฮาบ่ได้โดนดอกพี่น้อง นะครับหนีบ่ได้โดน นะครับ เขาก็บ่กล้าเอาไว้ตัวเก่าคือเก่าพี่น้อง คนจอบก็มี คนลอยก็มีคนซ่อมก็มี เดี๋ยวก็เดินมา ต่ำสูตร ของเฮาคือเก่าพี่น้องนะครับอย่าลืมงวดประจำวันที่23กรกฎาคม2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง3เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเม็ดเดียวเลยล่ะพี่น้อง3เม็ดเดียวสวยงามงามที่สุดพี่น้อง ชุด2ตัวนะครับ35 37 38เอาพี่น้องแคปหน้าจอไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีน้ำแน่กันแล้วกันขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนพี่น้องความเก็บยาให้ได้ความไข่ก็อย่าให้มีให้มีแต่โศกแต่หมานมีแต่โศกแต่ไส้พี่น้อง สวัสดีครับ